โอ้โห จัดไป โอ้โห รอบเดียว เออ รอบสุดท้าย แจ๋ว ได้อยู่ ก็มาดี วายอีกท่านผู้ชม โอ้โห คูณสิบสองเวอร์ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ดูดิท่านผู้ชม งง เออ โอ้โห รางวัลก้อนโตล่ะครับน้องๆ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นี่แค่เป็นสิบบาทนะท่านผู้ชม โอ้โห ระดับซูเปอร์เลยนะคะ โคตรเวอร์ โคตรปัง โคตรอลังเลยอะท่านผู้ชม โอ้โห รวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง บาทจุดห้าสิบ เฮ้ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Fortune เออ คเณศฟอร์จูน เออ นะคะ อ่ะ โอเค มาเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาดูตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทุนมาที่ สองร้อย บาทนะท่านผู้ชมมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ มา ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูตารางอัตราจ่ายนะจ๊ะว่ามันจ่ายยังไงนะคะ แต่ละ scatter ตัว Y item ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ อ่า วายกำลังมาประมาณนี้นะคะ วายสามารถทำได้ทุกตัวอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ฟีเจอร์การหมุนฟรี scatter มาสี่ตัวจะได้ free game เป็นรอบนั่นเองนะคะ ตัวคูณก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ ตามนี้เลยท่านผู้ชม โอเค มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือก bet ซื้อกันได้เลยนะคะ ราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะท่านผู้ชม อ่ะ รายเดิมพันที่ถูกต้องนะคะ รายเดิมพันที่ผิดนะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ ว่าผิดถูกยังไงนะท่านผู้ชมนะคะ เออ มันจะมีบอกให้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันผิดถูกยังไงเนาะนะคะ ลายของเขาก็จะเหมือนกันทั่วไปเลยนะท่านผู้ชม โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา ทุนสองร้อยบาทนะคะ มาเล่น bet สิบบาทนะท่านผู้ชม ไป มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม โอ้โห จัดไป โอ้โห ก็มาดินอนๆ สวยงามไปดี อือหือ โอ้โห รางวัลก้อนโต ท่านผู้ชม สองร้อยยี่สิบสาม บาท เวอร์ บ้าไปแล้วนะคะ โอ้โห ออกมาดิ ไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม จะเป็น เฮ้ย scatter อย่าบอกนะ scatter มาเฉยอะท่านผู้ชม อืม ยังไง เฮ้ย เอา ยังไง เชือบ โอ้ย scatter มาเฉยเลยท่านผู้ชม ยังไงแถวสุดท้ายมาอีกหรือเปล่า โอ้โห สี่ตัวนะคะ มา หมุนฟรีแปดรอบเลยท่านผู้ชม จัดไป มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง สวยจัดไป สิบได้อยู่ โอ้โห วายมาดิ อือหือ ก็มาดิครับน้องๆ คูณสิบสอง เวอร์ โอ้โห จัดไป โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ เก้าร้อยหกสิบสี่ บาทท่านผู้ชม โอ้โห เหลืออีกหก free game นะคะ มาดูกันจะเป็นยังไง ไปจ้ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นหรืออยากปรึกษาอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ โอ้โห คูณสิบสอง เวอร์ อื้อหือ จัดไปดี ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ สวยงามไปดี โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เลขสวยเนี่ย ห้าสี่ห้า สี่ห้าสี่ เออ ห้าสี่ห้า บ้าบอกขอแตกอะไร ไปดูกัน สาม free game โอ้โห จัดไป โอ้โห รอบเดียว เออ รอบสุดท้าย แจ๋ว ได้อยู่ ก็มาดี วายอีกท่านผู้ชม โอ้โห คูณสิบสอง เวอร์ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ดูดิท่านผู้ชม งง เออ โอ้โห รางวัลก้อนโตล่ะครับน้องๆ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นี่แค่ bet สิบบาทนะท่านผู้ชม โอ้โห ระดับซูเปอร์เลยนะคะ โคตรเวอร์ โคตรปัง โคตรอลังเลยอะท่านผู้ชม โอ้โห รวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง บาทจุดห้าสิบ เฮ้ย บ้าไปแล้ว อืม เอายังไง ไปต่อหรือพอแค่นี้เรามาปรับ bet สูงๆดู อ่ะ สามสิบบาทไป จะเป็นยังไงก็มาดูกัน สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ scatter เข้าเฉยอะ เออ โอ้โห แปด free game นะคะ บอกเลยนะคะว่าจบรอบนี้นะคะ เลิกเลยนะคะท่านผู้ชม ได้กำไรแล้วเลิกเลยนะคะ โอ้โห แต่โคตรเวอร์อะ เออ ได้แล้วอ่ะ ไม่ควรเล่นต่อนะท่านผู้ชมนะคะ อย่าโลภมากนะคะ เดี๋ยวลาภจะหาย เฮ้ย scatter โอ้โห แม่งเลี้ยงมาสามตัวเลยอีบ้าเอ้ย ชึบ จัดไปดิครับ นอนๆ อือหือ น่าเสียดายนะคะ วายมาแล้ว อื้อหือ จัดไป จัดไป โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ฮึบ อือหือ โคตรสวยงามเลยนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เวอร์ เงินรวมประมาณแปดร้อยแปดสิบหกบาท ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม อ่า รับรางวัลกันนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุนสองร้อยบาทได้กำไรมา แปดพั พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท เวอร์ท่านผู้ชม โอ้โห แม่งบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครอยากลองเล่นเข้ามากันได้เลยท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เหมือนเกมจะบั๊กเลยนะค่าย พี จี นะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกา อภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล